องกันครับยามตะข่ายกันครับผม ใส่ไว้ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ยามตะข่ายกันบาดกันครับ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้บ่ โอ้ สิหมานบ่เนาะ หมานบ่เนาะ เบิ่งเด้อ สิได้แล้ว ปลาฝนตก เมื่อคืนฝนตก ฝนตกแฮงแฮง อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ มาไกลละ เฮ้ย โอ้ย เบื่ออย่างนี้แหละ เออ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ได้แล้วครับ หนึ่งแต้ม เอา เฮ้ย สอง สอง แต้ม โอ้
นี่ครับ ไปยามมาหลังที่สองที่สามครับผม หลังแรกใส่ไว้แล้ว ไปยามมันบ่ค่อยถืกหลายนี่ หลังปลาขาว โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาขาว ขาวไทย ใส่งามๆ เลยครับ เบิ่งเด้อ อ๋อ <laughs> งูปลาครับพี่น้องเอ้ย ปลาดุกครับ ฝนมันตกครับเมื่อคืนมันเลยได้ปลาดุกครับดิน ปลาขาวอีไทย นะ พี่น้องอ๋อ ไปปิ้งเด้อมาเอาไปปิ้งเด้อครับผม ฝากกดติดตาม ให้เด้อครับ ปลาดุก ปลาดุกปลาขาว ปลาไปปิ้งเด้อผมมองครับได้มาปลาขาวเนี่ย ซอยปวดแดง ซอยปวดแดงครับผมเนี่ย ขาว ครับผมสรุปผลงานได้ครับผม นี่โอ้ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ปลาดุกได้ ปลาดุก1 2 3 4 5 6 7 8ปลาดุก8ครับผมใส่งามๆเนี่ยครับ8ตัว ปลาขาวนะครับปลาขาวอีไทยปลาขาวโอ้มาแซ่บๆเด้อพี่น้องมาเอาไปปิ้งเด้อครับผมเนี่ย ครับนี่ ใส่มองผลงานครับ ครับนี่โอ้ได้ฮอตติดอิ่มเลยครับมาพี่น้องฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับผม ช่องน้อยๆครับผมฝากติดตามเด้อใส่มอง อีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับ มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวมาตากครับผมนี่บรรยากาศ